สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายครับ นี่คือความจริงที่ลุงบุญส่งจะพูดในวันนี้ และบวกกับในเรื่องของอาการใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประกอบใช้ในเรื่องของการพิสูจน์ว่าความจริง เป็นสิ่งที่ไม่ตายครับ นี่คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่ง ก่อนอื่นลุงบุญส่งก็จะพูดในประเด็นในเรื่องของอุปกรณ์นะครับนะที่ลุงบุญส่งพิสูจน์ในเรื่องของความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย ที่ลุงบุญส่งใช้ในเรื่องของประเด็นเช่นนี้ก็หมายความว่าลุงบุญส่งได้เริ่มเข้าใจในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาพิสูจน์ครับ ถึงรู้ว่าความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย นี่คือลุงบุญส่งได้พิสูจน์ในเรื่องของปัญหาในเรื่องของความยากจนนะครับนะที่มันเขาเรียกว่าเป็นเส้นผมบางภูเขานะครับนะของลุงบุญส่งนั้นมานับเกือบที่จะชีวิตนั้นเกือบจะค่อนคนนะครับนะถ้าแบ่งเป็นสี่ส่วนนี้ลุงบุญส่งใช้ไปแล้วชีวิตนี้สามส่วน ก็ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งส่วนนะครับนะนี่คือลุงบุญส่งต้องพิสูจน์ให้ท่านได้รู้ว่าความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายนี่คือในเรื่องของลุงบุญส่งต้องเริ่มนะครับนะให้ควายนั้นออกมาและเล็มหญ้าที่ลุงบุญส่งได้ตระเตรียมไว้เมื่อวานนี้นะครับนะเพราะว่าลุงบุญส่งนั้นได้ให้ลูกชายไปตัดหญ้านะครับนะที่สนามโรงเรียนที่เขาให้ลุงบุญส่งนั้นเข้าไปตัดนะครับนะเพื่อทำความสะอาดในเรื่องของพื้นที่ของสนามโรงเรียน นี้ก็โรงเรียนก็ได้รับประโยชน์ในเรื่องของการประหยัดนะครับนะการใช้จ่ายหรือการประหยัดในเรื่องของอใช้บริหารในเรื่องของบุคลากรนั้นคือภารโรงนะครับนะหรือนักเขาเรียกว่านักการภารโรงเขาก็ได้เบาเรียเออเขาเรียกว่าเบาแรงไป ตอนแรกนั้นลุงบุญส่งต้อง พูดประเด็นที่ว่า ที่ว่าความจริง เป็นสิ่งที่ไม่ตาย เพราะลุงบุญส่งนั้น บอกตรงๆว่าลุงบุญส่งนั้น ต้องเป็นหนี้เขามา เขาเรียกว่า ก้อนโตพอสมควรที่ลุงบุญส่งก่อนที่จะให้ลูกชายนั้นมาเขาเรียกว่ารับช่วงต่อและบริหารต่อ เพราะว่าลุงบุญส่งนั้นค่อนข้างที่จะ หนักใจพอสมควรในระยะแรกนะครับนะที่ลุงบุญส่ง ได้ซื้อเครื่องจักรกลมานะครับนะ เกือบจะครบชุดครับ ทั้งรถไถพร้อมเครื่องตัดหญ้าและเครื่องอัดฟาง ถ้าลองคิดดูว่า ลุงบุญส่งเริ่มเป็นหนี้เขาเท่าไหร่ นะครับนะ ลุงบุญส่งนั้น ก็แทบที่จะกระอักเลือดเพราะว่าลูก นะครับนะ ให้คำแนะนำอะไรไป เขาไม่ยอมรับครับ เขาหาว่าพ่อนั้นค่ำคึ คิดไม่ทัน นะครับนะว่าที่ให้คำแนะนำนั้นมันไม่ตรงกับ ตามที่เขาคิดตามที่เขาฝันเอาไว้ว่าเขาจะทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ แล้วก็จะ สำเร็จตามที่เขาต้องการ แต่ลุงบุญส่งนั้น ก็แทบที่จะใจสลายครับตอนแรกๆ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาหลงผิด ตรงกับหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บอกว่า คนเรานั้น นะครับนะไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่นนะครับนะ ถ้าเรายึดมั่นถือมั่นแล้วนั้นนะครับ ก็เจอปัญหากับที่ตัวของลูกชายของลุงบุญส่งเอง ที่ทำเขาเรียกว่า ถือว่าเป็นการใหญ่ นะครับนะที่ให้ลูกชายนั้นเพื่อที่จะให้มา เขาเรียกว่าต่อยอดในเรื่องของธุรกิจ ลูกชายนั้น นะครับนะคิดไปอีกแบบหนึ่ง พ่อแนะนำเขาไม่ฟังเขาไม่เชื่อเถียงอยู่ตลอดนะครับนะเมื่อลุงบุญส่งเช่นนั้นลุงบุญส่งต้องตัดสินใจ ทำให้เขาดู ตอนแรกๆนั้นแม้แต่กุญแจรถนะครับนะ รถไถตัดหญ้า เขาก็หวงเขาก็โกรธ นะครับนะ คือ ลุงบุญส่งบอกตรงๆว่านั่นก็คือในเรื่องของความใจแคบครับ ความใจแคบเขากลัวครับกลัวอะไรครับกลัว รถนั้นจะชำรุดชุด ทรุดโทรม กลัวว่ารถนั้นจะเสียหาย กลัวสารพัดครับ ไม่ยอมใช้เครื่องจักรกลที่ลุงบุญส่งซื้อมาเพื่อที่จะขจัดในเรื่องของ การขาดแคลนแรงงานการที่จะเพียงพอต่อควายจำนวนมากขึ้น กินหญ้าก็ต้องมากขึ้น ลุงบุญส่งถึงตัดสินใจซื้อนะครับนะซื้อนั้นลุงบุญส่งบอกตรงๆว่าลุงไม่ได้ซื้อเรื่องของเงินสดที่ลุงบุญส่งมีเงินอยู่แล้วไปซื้อมา นี่คือความจริงครับ ก็ลุงบุญส่งก็ต้องใช้หลักเดิมครับนั่นก็คือในเรื่องของ กู้ครับ กู้นั้นดอกเบี้ย เท่าไหร่ครับร้อย นะครับนะ ก็ร่วมๆนะครับนะเจ็ดบาท ต่อปีท่านก็ลองคิดครับนี่ดอกร้อยละเจ็ดบาทต่อปี นะครับนะ ก็แทบที่จะกระอักเลือดครับลุงบุญส่ง ที่สองปีผ่านมานั้น ลุงบุญส่งไม่ได้ลดต้นทุนเลย นะครับนะ ส่งแต่ดอกเบี้ยเลี้ยงในเรื่องของกิจการในเรื่องของ ฟาร์มควายของลุงบุญส่งได้เท่านั้น นี่คือความจริงครับ ความจริงนี้ลุงบุญส่ง ก็จะต้องนะครับนะให้ข้อแนะนำและข้อเสนอแนะแก่เพื่อนๆ เอฟ ซี และลูกๆหลานๆทุกคนนั้นได้ตระหนักและเข้าใจอยู่ตลอดว่าการเป็นหนี้นั้น มันเป็นทุกข์มหาศาลครับ ทุกข์มหาศาลนั้นหมายความว่า ลุงบุญส่งนั้น ต้องคิดอยู่ตลอดว่า จะหา หนี้หรือจะหาเงินทุนจากไหนนะครับนะที่จะมาใช้ดอกเบี้ยเขา ใช้เงินต้นเขา ทั้งๆทที่ลุงบุญส่งนั้น ก็มีในเรื่องของหลักประกันอยู่นั่นก็คือควายครับ นะ ที่ลุงบุญส่งมีอยู่ ลุงบุญส่งก็คิดอยู่ตลอดว่า ถ้าลุงบุญส่ง นะครับนะไม่เริ่มตัดสินใจหรือไม่ ทำอย่างใดอย่างหนึ่งนั้น เจอแน่ครับ นั่นก็คือในเรื่องของล้มละลาย นี่คือความจริงครับ เพราะอะไรครับเพราะคนเราทุกคนนั้นยึดอยู่แต่ในเรื่องของ ความยึดมั่นถือมั่น พระพุทธเจ้าบอกไว้ว่า ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าข้าศึกของคนเรานั้น มากมายครับ ทุกคนนั้นก็ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของ อ่าความเชื่อของตัวเองเห็นไหมเลยครับนะเชื่อว่าเขาทำอย่างนี้ถูก ในเมื่อเขาคิดว่าทำอย่างนี้ถูกเขาก็ทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆ ไม่เคยปรับเปลี่ยนในเรื่องของการกระทำของเขา นะครับนะแม้แต่ลุงบุญส่งนั้นหลงมาแล้วค่อนชีวิตที่ลุงบุญส่งได้บอกเอาไว้นะครับนะ เพราะว่าในเรื่องของ ความยึดมั่นถือมั่น เขาเรียกว่า ราคะนะครับพระพุทธเจ้าบอกว่าราคะโทสะโมหะ นี่คือในเรื่องของ คนเรานั้นไปยึดตรงนี้เองเราจึงมีตัวตนนะครับนะอ่าแล้วก็ยังมีความกลัวตายด้วยนะครับนะในเมื่อมีตัวตนก็ต้องมีความกลัวตาย กลัวสารพัดครับ เพราะไอ้โลกแห่งความกลัวนี้เอง จึงผูกมัด นะครับนะให้คนเราในโลกนี้จึงพบแต่ชะตาชะตากรรมในเรื่องของ ความยากจน นะครับนะก็เพราะความเห็นแก่ตัว เขาคิดว่า เขา ทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ทำอย่างที่คนอื่นให้คำแนะนำแล้วเขากลัวจะพลาดท่ากลัวจะจนยิ่งกว่าเดิม กลัวจะตายเร็วยิ่งกว่าเดิมเห็นไหมล่ะครับ นี่คือในเรื่องของความผิดพลาดและในเรื่องของความเชื่อ ที่เรามีอยู่เขาเรียกว่าฝังลึกอยู่ในจิต ของมนุษย์เราทุกคนหรือสัตว์นะครับนะทุกตัวที่มันมีอยู่ตั้งแต่ เขาเรียกว่ากำเนิดมาเกิดมานั่นเอง นี่คือมันฝังรากลึก แล้วแม้แต่เรื่องของ พุทธศาสนาลุงบุญส่งนั้น นะครับนะก็เข้าใจผิดมาอยู่โดยตลอด เข้าใจว่าทำบุญสุนทานตักบาตรทำบุญรับศีลแล้ว ก็จะช่วยให้เราร่ำรวยหรือจะให้เราพ้นทุกข์ได้ กับตาลปัตรครับ นั่นมันเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นในเรื่องของหลักพุทธศาสนา นะครับนะแต่ หลักพระธรรมคำสอนจริงๆนั้นก็คือในเรื่องของ พุทธเจ้าบอก อ่า พระพุทธนะเออเขาเรียกว่า พระไตรปิฎกและ คำสอนต่างๆในพระพุทธศาสนานั้นรวมยอดแล้วนั้นมาอยู่ตรงที่ว่า ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นครับ ในเรื่องของ ฆราวาสนะครับนั้นจำเป็นที่จะต้อง นำมาใช้ประยุกต์นะครับนะประยุกต์ใช้ในเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพนี้ให้ได้ครับแต่มันยากตรงไหนครับยากอยู่ดีที่ ความเข้าใจครับ ในเมื่อเราไม่เข้าใจ เราก็หลงยึดมั่นถือมั่นอยู่ในเรื่องของความคิดความเชื่อของตัวเองอยู่นั่นเอง นี่คือปัญหาครับ ในเมื่อเราไม่เปลี่ยนในเรื่องของความคิดความเชื่อและการกระทำของเรา มันก็ไม่ได้ ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่หรือในเรื่องของธุรกิจของเรานั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ มีแต่เขาเรียกว่าเสมอตัวและก็ทรุดลงเรื่อยๆครับ นี่คือในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนหรือข้อเสนอแนะในเรื่องของความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายในวันนี้ ที่ลุงบุญส่งให้เป็นข้อคิด และท่านลองพิจารณาดู ควรที่จะนำไปปฏิบัติและทำความเข้าใจในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ให้เข้าใจว่า ทำไม ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่นับถือศาสนาเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็เป็นส่วนใหญ่ที่คนเรานั้นมีความทุกข์กว่า คนที่ไม่มีศาสนาครับ นี่คือในเรื่องของ ความจริงเป็นสิ่ง ที่ไม่ตายครับ ขอขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ต่อไปนั้นลุงบุญส่งก็จะพูดในประเด็นที่ว่า ความจริง เป็นสิ่งที่ตาย และก็ตายกว่าเร็วกว่า ที่อายุไขของมนุษย์นั้น ที่กำหนดเอาไว้ นะครับนะก็คือในเรื่องของ ชราตายหรือแก่ตายนั่นเอง ในคลิปต่อไปนั้นลุงบุญส่งจะนำเสนอให้ท่านได้รับรู้ได้รับรู้และรับทราบต่อไปครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ